สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับพักหนี้เกษตรกรและก็กลุ่ม เอส เอ็ม อี นั่นเองครับ เพราะว่าคลังเร่งสรุปนโยบายพักหนี้เกษตรกร เอส เอ็ม อี สาม ปี เล็งช่วยลูกหนี้เงินกู้ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ชงรัฐบาล สิบเอ็ด กันยายนนี้ ด้านแจกเงินดิจิตัลจ่อขยายเพดานมาตรา ยี่สิบแปด นำงบมาใช้นั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้รับมอบนโยบายจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้พิจารณาแนวทางการพักชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยเน้นในกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นเกษตรกรเป็นหลัก และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีมูลหนี้หลักแสน เพื่อเป็นการบรรเทาภาระให้แก่ลูกหนี้ที่ผ่านมาผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกส.ได้เข้ามาหารือและเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวแล้วสำหรับแนวทางการพักชำระหนี้เบื้องต้นนั้นจะพักชำระหนี้ให้เป็นระยะเวลา สาม ปีนั่นเอง โดยพักทั้งในส่วนเงินต้นและอัตราดอกเบี้ยด้วย ซึ่งแนวทางดังกล่าวจะไม่กระทบต่อสถานการณ์จัดชั้นของลูกหนี้กล่าวคือลูกหนี้ที่เข้ามาตรการจะไม่ถูกจัดชั้นเป็นลูกหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล นั่นเอง เนื่องจากรัฐบาลจะเป็นผู้สนับสนุนภาระการจ่ายอัตราดอกเบี้ยให้แทนโดยแนวทางดังกล่าวได้มีการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง การพักหนี้กลุ่มเกษตรกรและ เอส เอ็ม อี นั้นเราจะเน้นไปที่กลุ่มรายย่อยเท่านั้นนะครับ ส่วนรายใหญ่ไม่เข้าข่าย และเราจะจำกัดมูลหนี้ให้อยู่ในหลักไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งรวมๆแล้วลูกหนี้ที่เข้าข่ายก็ไม่น่าจะถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานลูกหนี้เกษตรกรทั้งหมดนั่นเองครับ ทั้งนี้ธกส.อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลลูกหนี้เพื่อที่จะเตรียมเสนอต่อรัฐบาลภายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ โดยมีแผนที่จะเสนอพักหนี้ตั้งแต่มูลหนี้ หนึ่งแสน บาทไปจนถึง หนึ่ง ล้านบาท กรณีพักชำระหนี้ในวงเงิน หนึ่ง ล้านบาท จะครอบคลุมลูกหนี้รายย่อยถึง เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสินเชื่อทั้งหมด นอกจากนี้รัฐบาลยังต้องการดูแลลูกหนี้ในกลุ่มที่เป็นหนี้สหกรณ์หนี้ครูหนี้ตำรวจและหนี้นอกระบบขณะเดียวกันสิ่งที่รัฐบาลเป็นห่วงมากก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่กู้สินเชื่อรถยนต์ซึ่งปัจจุบันพบข้อมูลว่าเริ่มมีการค้างชำระมากขึ้นซึ่งรัฐบาลอาจจะมีแนวทางเข้ามาช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มดังกล่าวด้วยทั้งนี้โครงการพักหนี้เกษตรกรถูกริเริ่มโดยรัฐบาลทักษิณในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเป็นการพักหนี้ทั้งเงินต้นและเงินดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม ปีสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่มีภาระหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึง สาม กรณีที่ไม่ต้องการพักหนี้โดยมีเกษตรกรเข้าโครงการนี้กว่า สองจุดสองห้า ล้านรายคิดเป็นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เข้าโครงการโดยรัฐบาลจะลดภาระดอกเบี้ยให้ราว หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาทสำหรับแนวนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นกระทรวงการคลังได้ร่วมหารือถึงแหล่งเงินที่จะนำมาใช้โดยการขยายกรอบวงเงินใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณตามมาตรา ยี่สิบแปด พรบวินัยการเงินการคลังซึ่งแหล่งเงินจะนำมาจากสถาบันการเงินของรัฐก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่ไม่มีการปิดช่องไว้อย่างไรก็ดีแหล่งเงินหลักจะต้องมาจากงบประมาณโดยเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทจะเทียบเท่ากับเงิน หนึ่ง บาทดังนั้นรัฐบาลจึงต้องมีเงินบาทรองรับมาตรการดังกล่าวด้วยเราประเมินว่าเม็ดเงินที่เราแจกไปนั้นจะมีการใช้จ่ายทันทีโดยจะใช้จ่ายหมดภายในหนึ่งสัปดาห์ดังนั้นจึงไม่เข้าข่ายกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันที ขณะเดียวกันเงินดังกล่าวยังจะหมุนในระบบเศรษฐกิจอีกหลายรอบหรือราวสี่รอบโดยรอบสุดท้ายซึ่งเป็นรอบที่ร้านค้านำเงินมาขึ้นกับรัฐบาลซึ่งรัฐบาลจะต้องนำเงินมาจ่ายให้กับร้านค้าในรอบนี้อาจเป็นระยะเวลาที่เลื่อนออกไปบ้างเพื่อให้รัฐบาลสามารถจัดสรรงบประมาณรายจ่ายได้โดยไม่กระทบกับวงเงินงบประมาณโดยรวมมากนักนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวล่าสุดทั้งเงินดิจิตอลและก็พักหนี้เกษตรกรเราก็เอานำมาบอกกล่าวให้ได้ชื่นอกชื่นใจสำหรับใครที่เป็นหนี้และใครที่ยังรอเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและรับฟังสุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องด้วยนะครับ